ผมหนุ่มลาวเห็นถนนต่างจังหวัดในประเทศไทย อยากให้ลุงมนุษย์ถ้ำมาดูว่าความเจริญของประเทศไทยไม่ใช่มีแค่ในกรุงเทพมหานคร ต่างจังหวัดก็ไม่แพ้กัน สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องแรงงานลาว Channel มื้อนี้บ่าวยอดเองเนาะ มีคลิปภาพบรรยากาศเนาะ ถ่ายถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกัน ซึ่งคลิปนี้เนาะ เฮาก็ได้มาจากช่องบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวเนาะ ก็ซึ่งเป็นช่องที่เป็นคนเฮาฮู้จักอีกผู้หนึ่งเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นคนนิสัยดี บ่าวโบเองเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะ ก็ขออนุญาตทางช่องเพิ่นเอามาบรรยายเนาะ เพื่อให้มนุษย์ถ้ำหรือว่าตาลุงที่แบบว่าบ่ได้ออกมาจากถ้ำมาเบิ่งเนาะ อยู่ภูเขาเนาะ อยู่ภูเขา เฮาจะเห็นได้เลยว่าถนนเส้นนี้เนาะ ได้มาตรฐานเดียวกันเลยเนาะ บ่ว่าอยู่ต่างจังหวัด อยู่มุมใดแจใดเนาะ ถนนประเทศไทยก็จะสวยงามแบบนี้ตลอด ซึ่งบ่าวโบและก็เพื่อนของเพิ่นเนาะ ก็ยังตกใจเด้ ว่าเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะ ที่แบบว่าเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง อยู่บนภูเขาเนาะ เฮ็ดถนนอยู่บนภูเขาเนาะ แต่ความงามเพื่อนบ้านเทียบบ่ติดเลยเนาะ ซึ่งว่าอยากให้มนุษย์ถ้ำมาเห็นคลิปถนนเนาะ ทางฝั่งประเทศไทย โดยเฉพาะในช่องบ่าวโบเนาะ เพิ่นก็จะรีวิวถนนเป็นอันดับหนึ่งเลยในช่องเพิ่น คือว่าเพิ่นจะรีวิวถนนเนาะ ความงามความสวยแต่ละจังหวัดเพิ่นไปมาหมดแล้วเนาะ ซึ่งบ่าวยอดก็ได้ยกตัวอย่างคลิปนี้เนาะ นำมาให้มนุษย์ถ้ำได้เบิ่งเนาะ ซึ่งบ่าวยอดเห็นแล้วก็ อันนี้เป็นถนนต่างจังหวัด ถนนบนภูเขาเนาะ แต่บ่มีหลุมมีบ่อเลยพี่น้อง บ่มีหลุมมีบ่อเลยเนาะ เห็นแล้วก็อยากขี่รถไปสัมผัสจักเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าหากว่าบ่าวยอดว่างงานก็จะขอติดรถไปนำบ่าวโบ เพื่อจะได้ไปสัมภาษณ์และไปถ่ายถนนที่แบบว่าดีๆ สวยๆ งามๆ เหล่านี้เนาะ ซึ่งถนนแบบนี้นะ อยู่บ้านบ่าวยอดเองบ่มีดอกพี่น้อง บ่มี และก็บ่เคยได้ขี่เลยถนนดีๆ แบบนี้เนาะ ในบ้านบ่าวยอด เพราะว่าบ้านบ่าวยอดกะอยู่บ้านนอกพี่น้อง บ่ได้อยู่ในตัวเมืองเนาะ ถ้าหากว่าอยู่ในตัวเมืองบ่าวยอดกะบ่เคยไปเนาะ จักบ่ฮู้ว่ามันอยู่แจใดของประเทศลาวเนาะ ถนนที่งามๆ แบบนี้นะ ซึ่งว่า ບ່າວໂບ້ເພິ່ນກໍຖ່າຍຖະໜົນຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າມັນມີໃຫ້ເບິ່ງແບບໃໝ່ໆຕະຫຼອດນະພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍເລີຍແບບວ່າເພິ່ນຖ່າຍ ຄົນເບິ່ງກໍບໍ່ເບື່ອເນາະ ເພາະວ່າຖະໜົນໃນປະເທດໄທນີ້ມັນງາມ ມັນຫຼາຍເນາະ. ແລະຕາມຂ້າງທາງກໍຈະມີຄົນຂາຍພີ່ນ້ອງ ຂາຍອາຫານປ່າ. ແມ່ນຫຍັງອາຫານປ່າ? ສັດບໍ່? ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜາະເນາະ ເຫັດປວກ ເຫັດເຜາະ ແບບນີ້ອາຫານປ່າເນາະ ອາຫານປ່າທາງຝັ່ງປະເທດໄທນະ. ຖືວ່າບ່າວຍອດໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດເນາະ ສອງອ້ອມຂ້າງເນາະ ກໍຈະເປັນພູເຂົາ ທາງໜ້າກໍຈະເປັນພູເຂົາແນມເບິ່ງເນາະ ແລ້ວກໍເຫັນຫົນທາງທີ່ແບບວ່າສວຍງາມຄົດໂຄ້ງ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຫຼຸມມີບໍ່ເນາະ. ເຫັນແບບນີ້ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ມະນຸດຖ້ຳໄດ້ເບິ່ງວ່າ ຄວາມຈະເລີນ ຄວາມກ້າວໜ້າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ຢ່າຢູ່ແຕ່ໃນຖ້ຳ ຢ່າຢູ່ແຕ່ຮູນ້ອຍໆເນາະ ອອກມາເປີດໂລກກວ້າງ ໂລກທີ່ແບບວ່າຊາວໂລກເຂົາເຫັນເບິດແລ້ວເນາະ. ຍັງແຕ່ມະນຸດຖ້ຳທີ່ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນຖະໜົນທີ່ສວຍງາມແບບຊີ້ ຖະໜົນທີ່ໄດ້ມາດຕະຖານແບບນີ້ ຢາກໃຫ້ມາເບິ່ງ ຢາກໃຫ້ມາກົດຄລິບນີ້ເນາະ. ບໍ່ຊ່ອງບ່າວໂບ້ກັບຊ່ອງບ່າວຍອດນີ້ ຕອນນີ້ບ່າວຍອດກໍເວົ້າເຖິງເລື່ອງມະນຸດຖ້ຳ ຢາກໃຫ້ລາວເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ ຖ້າຫາກລາວເຫັນນະ. ເຊິ່ງບ່າວຍອດໄດ້ເລົ່າ ໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດຂອງຖະໜົນ ກະມັນເປັນສິ່ງທີ່ແບບວ່າມະນຸດຖ້ຳເນາະ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນດອກເນາະ. ແລະບ່າວຍອດກະເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ແບບວ່າອາດຈະບໍ່ໄດ້ໄປທົ່ວເຖິງເນາະໃນປະເທດໄທ ແຕ່ວ່າກໍຍອມຮັບວ່າປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນມີຄວາມຈະເລີນ ແລະມີຄວາມກ້າວໜ້າໄປໄກເນາະ ຈາກບ້ານເຮົາໄປໄກຫຼາຍອີ່ຫຼີລະ. ເຊິ່ງບ່າວຍອດໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍອົດບໍ່ໄດ້ທີ່ຈະມາຣີວິວ ຫຼືວ່ານຳມາເລົ່າເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນຄວາມດີເນາະ ແລ້ວກໍເປັນສິ່ງໜຶ່ງທີ່ແບບວ່າຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າຄົນລາວເຂົ້າມາປະເທດໄທນີ້ ຣີວິວຖະໜົນ ຖ້າບໍ່ໄດ້ຣີວິວຖະໜົນນີ້ ຄືຈະບໍ່ແມ່ນຢູທູບເບີ ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນຄົນທຳຄລິບເນາະ ເພາະວ່າສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນມັນຕ່າງຈາກບ້ານເຮົາ. ເຖິງບາງຄົນເຂົາອາດຈະບໍ່ໄດ້ປຽບທຽບເນາະ ຫຼືແບບວ່າເຮັດຄລິບບໍ່ໄດ້ປຽບທຽບ ແຕ່ວ່າຖະໜົນມັນເປັນຕາຖ່າຍເນາະ. ສຳລັບຜູ້ນີ້ ຜູ້ໃດຄິດເຫັນແບບໃດກະຄອມເມັນເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີ.